ซูชิสายพาน ราคาเริ่มต้นแค่สี่สิบบาท เธอว่าเรากินหมดทั้งชิ้นได้ปะ ลอง เราจะพูดอาริกาโตะภาษาอะไร
ไปแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแพทอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Tabbii.K วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินซูชิสายพาน ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบ บาททุกคน และก็เลยต้องมาแวะนะคะ เออ ให้เข้าบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ้าง ก็เลยต้องมาแวะเล่นหยอดตู้กาชาปอง หยอดตู้ cashing machine นะคะ เออ
วันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่า
เอากล้องมาแต่ว่าไม่มีอะไรนะการ์ดนะ
S เอส ดี card
ก็ทำหยิบกล้องผิดอะทำหยิบกล้องของโอ๊กอะอ่าอ่าเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะคะ
ต้องได้ดิปกติอยู่เก่งมากเลยนะ เฮ้ย โอ้โห
มันโกง
เฮ้ยแต่มันนั่งแล้วนะ
เฮ้ยแต่ถ้านั่งอะได้ เอาอีกรอบ
พลาด
ไม่ได้แล้ว เลิก เลิกเล่น
มันกระแทกอ่ะ
เออ มันก็แค่ เหรียญสุดท้ายนะคะ ไม่ได้ก็คือ ไม่ได้ก็คือไปกินซูชิเถอะ
Can you actually แล้วมันก็จะปล่อยฝับ
เลวมาก อุ้ยอีกเหรียญนึงได้แล้วนะเนี่ย
จริงเหรอ
ไฮดี้เหล่าก็น่ากิน แต่วันนี้เราจะกินซูชิโร่นะคะ เออ
อ่านี่ถึงแล้ว
สวัสดีมากับใคร
ผมมาคนเดียวครับ บังเอิญจังเลยมาเจอกันอ่ะ
บังเอิญ อ่ะซึ่งร้านนี้นะคะ ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบ บาททุกคน จานสีแดงก็คือ สี่สิบ จานสีเงินก็คือ หกสิบ จานสีทองก็คือ แปดสิบ จานสีดำก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกคนแล้วก็หยิบมาแล้วนะทุกคน เริ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้เออ โดยร้านนี้นะคะเขาก็จะให้น้ำชามาฟรี ก็คือเติมน้ำร้อนแล้วก็ตักชาใส่ได้เลยนะ
แล้วนี่ก็คือผงชาปะ
ใช่ อันนี้ก็คือผงชา ก็คือนี่หรอ
เยอะไปไหม มันดูสนุกดีนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม แซลมอนย่างชีสนะคะ สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเอง
เอ
นะ
อเดี๋ยวจะหยิบลงมาเรื่อยๆนะแล้วก็ insert ให้ทุกคนดูนะ
อุ้ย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  <laughs> มันคืออะไร
อะไรอ่ะอันนี้คือเขาสั่งไงเดี๋ยวครับจะสั่งบ้างมีอะไรให้สั่งมาเฮ้ยมีเส้นด้วยนะกินอะไรปะ
คุณ อ๋อ เดี๋ยวจะกินราเมง
ไก่กรอบซอส spicy เนื้อคารูบิซอสเกลือไหม
อ่ามา
หนึ่ง แซลมอนผัดพิเศษ หนึ่ง
อืม
โอ้โหเยอะมาก
โอตาเตะ เดี๋ยวเมนูทานเมนูซุป
เมนูเส้น
เมนูทานเล่น
เขาบอกว่าสั่งได้ทีละสี่อัน
โอเคงั้นไปละ
อ่ะให้โอกาสกินก่อน
ได้ครับ ไก่ทอดก่อนเลย
ไงดีไหม คือที่เนี่ยมีให้เลือกเยอะใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นซูชิเนาะ
ใช่ครับที่นี่เขาจะไม่มีเป็นซาชิมิ
มันจะเป็นแบบสายแซลมอนนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาจัดนี้ค่ะไข่ปลา หกสิบบาทก็ตกชิ้นละสามสิบบาทก็คือใส่ครึ่งหนึ่งแล้วแตงกวาครึ่งหนึ่งนะคะ
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยถ้าเอาแตงกวาออกก็จะเหลือประมาณนี้ อันนี้ว่าคุณโอ๊คต้องชอบ
อ่าได้
แต่จะขอกินก่อนเนื้อคารูบิซอสเกลือไม่ต้องอันนี้แล้วดิ
อ่า ไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้ม
โอเคเสียวนะ
ฟิลแฟนคุณโอ๊ค
มา
อ๋อ นี่นี่นี่ลองนี้แซลมอนชีส มา ไหนครับอยากจริงๆอ่ะครับอยากชิมไก่ทอดก่อน
ไก่ทอดโคตรอร่อย อร่อยมากไก่ทอดอะ
อืม อร่อย
ระหว่างเดียวกันโอจะไปเติมน้ำ refill
อืมมา
Tabbii เอาอะไร
ชาเขียว ระหว่างถ่ายนะคะก็มีคนคิดถึงนะคะทุกคนเออ คุณแม่นะคะราเมงยังไม่ไปเหรอ
เออลืมกดราเมงอีกโอ้
อะไรเทมปุระปะไม่เทมปุระไม่น่ากิน
เอาแทเทมปุระรวมอ่ะ
ไข่หวานคือคำใหญ่มากสี่สิบบาท ทำได้ปะ เธอว่าทำได้ปะ
ทำได้ดิ
กินจะหมดแล้วอะ มาแล้ว ดีไหม อันนี้นะคะก็คือ
ราเมงหมู
นี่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 ลองอันนี้อันนี้น่ากินมากชาชูราเมนโนเขาชอบกินอะไรพวกนี้นะ ร้านนี้อยู่ที่ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
ชั้นเจ็ดเซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
นี่นี่นี่ที่เธอยังไม่ได้กินกุ้งเทมปุระเลย
วางอยู่เนี่ยเมื่อกี้รอถ่ายอยู่
<laughs> แต่ต้องบอกเลยนะว่าที่เนี่ยของทอดดีใช่ไหมเธอ
อืม
ของทอดมันดี
ผมก็อร่อย
อุนางินะคะแต่ว่าข้าวเยอะมากเพราะฉะนั้นน่ะ เราจะเอาออกไปนิดเพราะวันนี้นะคะเรากินอามารี เอส เอส มาแล้วนะคะกินก่อนอาหาร สิบห้า นาทีนะคะคุมหิวอิ่มไวลดเลือนไขมันและแป้งที่สำคัญนะคะยังช่วยเรื่องลดโซเดียมได้แบบปังสุดๆ อร่อย ใครที่อยากได้อามารี เอส เอส นะกดนี่เลยค่ะ คิว อาร์ code นี่เอามือถือสแกนเลยหรือไม่ก็ add ไลน์หรือ Facebook นี่เลยนะคะ เทมปุระจานนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็เออมีกุ้งสองตัวมี เดี๋ยวชิมให้ดู
คือ
หอย
scallop
อืม
โอเค คุ้มละ
ก็ก็คุ้มมาหน่อย
คุ้มขึ้นมา
กุ้งสองตัว scallop สองตัวแล้วก็ pumpkin สองอันนะคะแล้วก็ seaweed สองอัน กรอบ มือเขาก็ไม่ลองนี้เลยนี่นะโอ้
ใช่ อร่อยนะอันเนี้ย ถ้าอยู่ดีทุกคนชอบกล้องนี้มาทำไงอะ
ทำใจทีเนี้ยโอ้อะก็คือไม่ต้องซื้อ โอ้ก็ทำถ่ายตลอดเลยแซลมอนซอสอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนี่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  ที่มีใช่ไหม
จริงๆมันต้องราดซอสลงไปปะ
ไม่ที่หมี
จริงเหรอ เป็นไง
อันนี้อันนี้อร่อย เรียกว่าอะไรคุณโอรู้แล้ว
แซลมอนยุเกะ มันโดนลำเตือนแล้วอะ
อืม กุ้งย่างชีสซอสเบซิลกัน
มาแล้วลูกจ้า
เธอว่าเรากินหมดทั้งชิ้นได้ปะ อ๋อ
สั่งอะไร
ใครอยากกินเทมปุระ สั่งแบบสี่สิบเพราะมันได้กุ้งสองตัวใช่ไหม
อ่ะอันนี้มันร้อยยี่สิบได้กุ้งสองตัว
อันนี้ร้อยยี่สิบได้กุ้งสองตัวได้หอย
มันรวมไงเราต้องสั่งแบบนี้อย่างเดียวใช่ไหม
อืมเพราะว่าแบบนี้คุ้มกว่า อันนี้ก็คือหอยเป๋าฮื้อสั่งมาให้คุณโอ๊คลองชิมป้อนคุณโอ๊คนะคะว้าว ใช้กล้องนี้มันยากจริงๆนะทุกคนปกติไม่เคยใช้กล้องมือถือถ่าย อันนี้ ให้ไข่หน่อยหน่อย
ไข่น้อยแบบอ๋อ
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
ไข่กุ้งไง
ทุกคนอันนี้คือไข่กุ้งแบบจริงๆเลยอะดูดิไม่ใช่แบบเล็กๆเล็กๆอันนี้เป็นไข่กุ้งแบบไซส์ใหญ่อะ
สำหรับร้านซูชิสายพานเนี่ยถ้าคนญี่ปุ่นแล้วอ่ะสนุกสนุกมากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ enjoyment ในการหยิบในการหยิบในการหยิบไงเพราะฉะนั้นอ่ะปลาเขาก็จะกลางๆแต่ของทอดส่วนใหญ่จะอร่อย
Scallop scallop ชิ้นใหญ่อยู่นะ
อืม
นิดหน่อย ชิมไก่ทอดนะคะ ของทอดอร่อยมากแซลมอนก็คือสดไข่ปลาแซลมอนก็ดี แต่เรื่องราคานะคะร้านนี้ถือว่าแบบกลางๆเลย หนาอยู่เด้อชิ้นอะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทำตัวเป็นเด็กรู้ป่ะเอาสองมารวมหนึ่ง
สองมารวมหนึ่งอันโคตรฟินทุกคนดู
มันจะได้พูนๆเนี่ย
ไข่ปลาเยอะมาก ตอนพูดอาริกาโตะภาษาตลอด
ไปแล้ว
อ่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้พักกินไปกี่จานหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกจานนะคะสำหรับซูชิและของสั่งพิเศษกินอีกหนึ่งสองสามสี่ก็เท่ากับหนึ่งสองสามสี่สี่บวกสิบหกเป็นยี่สิบบวกถ้วยนี้อีกก็
ช่วยนี้ก็นับคนนี้เออ
เอาเหรอ
มวยละมวยละ
งงเขาก็คือซอสกันมาอีกอ่ะโอเคเท่ากับสิบหกบวกสี่เรากินกันไปยี่สิบจานเธอเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าราคาจะเท่าไหร่จะเจ็บตัวเท่าไหร่
อืม ก็คือยี่สิบ พันหนึ่ง
ไม่เขาว่าเกินประมาณพันสองสำหรับร้านนี้นะคะเมนูที่อร่อยก็จะมีพวกของย่างนะคะแล้วก็แซลมอนคือสดมากนะไข่ปลาแซลมอนก็คือดีมากแต่จะให้น้อยไปนิดนึงนะไข่ปลาแซลมอนแต่ว่าไม่ว่ากันอันเนี้ยอร่อยถ้วยละร้อย
ราเมง
เดียวเท่านั้นเนาะเออร้านนี้นะคะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดนะทุกคนใครที่อยากมาก็ลองมาดูกันได้อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันเลยดีกว่าเขาบอกว่าต้องให้เรียกพนักงานแบบนี้นะคะ เรียกพนักงานเช็คบิล ใช่จ้ะ
สาหร่ายกรอบ
อร่อยมาก อ่ะโอเคเมื่อกี้เขามาสแกนแล้วนะคะก็คือแบบรูดเลยแบบ เข้ามาอย่างเงี้ยนะแล้วก็ปรื๊ดอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเขาก็นับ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 แล้วเขาจะมาสแกนตรงนี้ทั้งหมดพันสี่ร้อยหกสิบบาทใช่ไหมคุณโอ๊คใช่ไหม
สี่ร้อยแปดบาท
อ๋อพันสี่ร้อยแปดบาทใช่ไหมเราใกล้ๆกันเลยคุณโอ๊คบอกน่าจะพันเดียวนะประมาณพันสองพันสี่ เฮ้ยเขามีเครื่อง self payment กับอันนี้ด้วยนะ
ก็นี่เราจะไป self payment ป่ะ
self payment หรือว่าจ่ายกับแคชเชียร์จ่ายกับแคชเชียร์ แต่ว่ามื้อนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะจ๊ะ
อามารี เอส เอส โอเคครับผม ขอบคุณครับคุณ Tabbii <laughs> เปลี่ยนสถานการณ์ได้รวดเร็วป่ะ